วันนี้ลุงพามาชมนะคะ Ranger Wildtrak ค่ะ เกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,094,000 บาท คุ้มค่ายังไงนะคะ คันนี้ได้ออปชั่นมาล้นๆเลยเช่นกันนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Wildtrak เราเหลือแค่ 2 รุ่นนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ 6 6AT นะคะ หรือว่าเกียร์ออโต้6 สปีดกับ 3.0 V6 ไปเลยนะคะ คันนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรออกรถเพียง 59,000 บาทค่ะ เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวมากๆเลยนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ตัวนี้ก็ออกรถง่าย ๆนะคะ บอกเลยนะคะ เอกสารไม่จุกจิกไม่วุ่นวายนะคะ ส่งมอบรถถึงบ้านไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเช่นกันเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวอยู่นะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างที่เป็นโช้ค 2.0 monotube ค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขับขี่ทางไกลนะคะ ด้วยระบบไหนนะคะพัดลมไฟฟ้านะคะ ระบบดีเลย์ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ไปดูรอบคันเลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรค่ะ ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ หรือว่าโบเดี่ยวนั่นเองค่ะอ่ะ การตกแต่งค่ะ คันนี้แต่งมาเบาๆนะคะ เบาบางมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกหลายสี คันนี้เป็นสีเทาไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ตอนนี้ Wildtrak ค่ะ สีขาวก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีขาวธรรมดาแล้วนะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์สีเทานะคะ แล้วก็ครบหรือยังครบแล้วนะคะ ก็เลือกได้ไม่ต้องเพิ่มเงินสักสีเดียวเลยนะคะ เอาไฟหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ไฟหน้า multi-reflector ค่ะ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ ครอบไฟเข้ามานะคะทำสีมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ปกติครอบไฟเราจะเป็นสี ดำนั่นเองนะคะ ตรงนี้ทำสีมานะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าฟอนต์ FORD นะคะ ใส่มาแค่นี้เลยนะคะ อันเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ใส่ไว้ที่ท้ายรถนะคะ เอาไว้สำหรับเป็น spare หรือว่าไว้เปลี่ยนนั่นเองค่ะ เลือกตัวหนังสือได้นะคะ เป็นสี two-tone ก็ได้ หรือว่าสีดำล้วนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดกับสีตัวรถไปเลยนะคะอะคริลิก Wildtrak เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็การตกแต่งค่ะจะเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าใส่ชุดแต่งค่ะ ก็สามารถแต่งเป็นสีดำล้วนก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ ห่วงลากจูงในรุ่นนี้ให้มา 2 ห่วงพร้อมใช้งานค่ะ อย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ก็ออปชันนะคะ หรือว่าการตกแต่งนะคะรับประกันจากโรงงานก็คือ 5 ปี150,000กิโลนะคะ ตัวเครื่องยนต์ก็ตามนะคะ รับประกันให้หมดนะคะ ตัวนี้แต่งเดิมๆจากโรงงานมานี่นะคะ ซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วแบบนี้สีดำด้านนะคะล้อแม็กก็เดิมๆจากโรงงานมานะคะ เป็นกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะ แม็กจะเป็นขอบ 18 นะคะ ยางเป็น 25 สำหรับล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนมาใหม่นะคะ เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตนั่นเองนะคะ เป็น 255/5 R20 หล่อๆเลยนะคะ แม็กเดิมเขาจะเป็นขอบ 18 นะคะ พอเปลี่ยนมาแบบนี้ก็ ใส่ได้ปกติเลยนะคะ ไม่ต้องยกไม่ต้องโหลดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ หล่อแล้วนะคะ ยางก็จะเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับช่วงล่างค่ะ อิสระปีกนก 2 ชั้นเสริมครีบระบายความร้อนนะคะ เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ แล้วก็จะเป็นโช้ค monotube ที่ลุงบอกว่าขับขี่แบบ feel แบบครอบครัวนะคะ นุ่มนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แบตเตอรี่เป็น AGM ค่ะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบเขาเรียกว่า feel ขับรถคนเดียวลุงก็เหมาะกับคันนี้มากๆนะคะ เพราะว่าราคาเขาไม่ได้แพงมากๆค่ะ ออกรถเพียง 59,000ผ่อนสบายๆ 13,000 บาทนะคะ 84 งวด แป๊บเดียวก็จบแล้ว แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะแต่งเพิ่มก็โปรนี้เลยนะคะ สำหรับการตกแต่งหูกระจกนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ บันไดมาจากโรงงาน ประตูเป็น smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ smart keyless คืออะไรนะคะ ก็คือเวลาเราเอากุญแจไว้ในกระเป๋าเสื้อนะคะ หรือว่ากระเป๋า สะพายนะคะ กระเป๋าง่าย ๆเลยนะคะ เราก็สามารถสอดมือแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ใส่ กันรอยให้เรียบร้อยค่ะถ้วยรองกันรอยนะคะ แล้วก็ฟิล์มเป็นเซรามิกรับประกัน 7 ปีค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ กันสาดติดตั้งเพิ่มนะคะสำหรับ roll bar หรือว่าไม่ใช่ roll bar ราวหลังคา ราวหลังคาข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามาจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะใส่ rooftop ใส่เต็นท์กางเต็นท์อะไรก็ใช้งานได้จริงค่ะ 250 โลเบาๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าเวลาขับขี่นะคะ แนะนำแค่ 80 โลก็พอนะคะ เผื่อว่า ใช้ความเร็วสูงนะคะ จะได้แบบปลอดภัยนะคะสำหรับด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ฝาถังน้ำมันนะคะปลดล็อกรถปุ๊บใช้งานได้เลยค่ะ 80 ลิตรนั่นเองนะคะ ดีเซลนะสำหรับตัว roll bar นะคะ signature ของรุ่นเลย Wildtrak นะคะ ตอนนี้ก็ติดตั้งกันเยอะแล้วนะคะ เอาไปใส่ XLS บ้างสปอร์ตบ้างนะคะ เหมาะมากๆเลย บางคนก็ไปใส่ใน Raptor นะคะ บางคนก็ถอดออกไปใส่ของ Hummer ก็มีแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะคะอเนกประสงค์มาก ตัวนี้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมสำหรับตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรผูกเชือกหรือว่ามัดเชือกหรือว่าบรรทุกได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแหนบสี่เส้นแผ่นบาง รับน้ำหนักได้ 1.3 โลนะคะ 1.3 ตัน 1,300 กิโลนะคะ โอเคสำหรับช่วงล่างค่ะ โช้คก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ เป็นโช้คแบบกางขาอยู่นอกแชสซีนะคะ ตอนนี้ก็สมรรถนะในการขับขี่ก็ดีขึ้นในตัวของ Next Gen นะคะ บันไดนะคะ บันไดก็มีมาให้ทุกรุ่นแล้วสำหรับ Ford นะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบผสมนะคะ แล้วก็จะมีไฟหลอดตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนหลอดนะคะ เปลี่ยนดวงได้นะคะ ตรงนี้ก็ ใส่ครอบไฟเข้ามา กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อย มีกล้องกะระยะจอดนะคะ เวลาถอยจอดคุณผู้หญิงตัวเล็ก คุณผู้ชายตัวเล็กนะคะ หรือว่าเพิ่งจะขับกระบะคันแรกเลยนะคะ ปกติขับเก๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มีความแม่นยำในการจอดนะคะ ตัวนี้แสดงผลทางหน้าจอกลางนะคะ จอด้านในเดี๋ยวลุงพาไปชมนะคะ ก็มีไฟเบรกตรงที่ 3 นะคะ มีล็อกฝาท้าย ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift นั่นเองนะคะ แล้วก็กระบะ liner มาจากโรงงาน ตัวนี้มีปลั๊กไฟบ้านให้พร้อมใช้งาน 230 โวลต์ด้วย ไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ให้แอร์แบ็กมา 7 ลูกนะคะ เปิดไฟสักหน่อยหนึ่ง ไฟห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ก็แอร์แบ็ก7ลูกที่ลุงบอกเลยนะคะ คู่หน้าคู่หลังนะคะ หัวเข่าแล้วก็ม่านนั่นเองค่ะ ให้มาเหมือนกับตัว เอเวอเรสต์เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า Ford เนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ ออปชั่นก็เป็นรองนะคะ ก็มาคู่กันเลยนะคะ ถ้าเป็นค่ายอื่นจะให้มาแค่ 4 ลูกสังเกตดูนะคะ อันนี้ลุงกล้าพูดได้เลยนะคะว่า Ford ให้มาเยอะมาก ตัวเริ่มต้น XLS ให้มา 6 ลูกนะคะ แต่ว่าตัวท็อปๆแบบเนี้ยให้ 7 เลยนะคะเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเดินด้ายสีส้มนะคะ การตกแต่งจะเป็นส้มอ่อนๆหรือว่าส้มเหลืองนั่นเองค่ะ เป็นพวงมาลัย ที่ปรับระดับได้นะคะ ไฟฟ้าก็คือมีความแม่นยำในการขับขี่นั่นเองค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ cruise control นะคะ ตั้งค่าความเร็วได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยฟังก์ชันกดปุ่ม push start หนึ่งครั้ง หน้าจอกลางนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยทำหน้าที่ก็คือแสดงผลการใช้งานของตัวรถนะคะ ลืมปิดประตูคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ หรือว่าเลขกิโลไมล์เลขน้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่าอื่นๆก็ตามนะคะสำหรับจอกลางนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นภาพสีภาษาไทยเป็น Sync 4 นะคะAndroid Auto Apple CarPlay ใช้งานได้นะคะแอป Ford Pass นะคะ เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอกลางนี้นะคะ สั่งงานผ่านมือถือได้นะคะแอร์ซ้ายขวาค่ะแท่นชาร์จไร้สายนะคะ หัวเกียร์ 6 สปีดออโต้ค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่ลุงบอกเลย 170 แรงม้านี่คือแบบ 4 โหมดการขับขี่เพียงพอสำหรับการขับทางไกลมากๆนะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัว auto start stop นะคะ ทางลงเขาทางลาดชันนะคะ ก็ มี ROM กันรถพลิกคว่ำให้นะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ รีโมทแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูด้านหน้ากัน กระจกตรงนี้ก็ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับเลนไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปเลยนะคะ ออกรถเพียง 59,000 บาทนะคะ หรือนะคะดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรือใครอยากจะได้นะคะ โปรโมชั่นแบบไหนส่วนลดจุกๆนะคะ หรือว่า ข้อเสนอพิเศษพิเศษเลยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่ช่องเลยนะคะ 0611698999 กับช่องนะคะฟอร์ดรุ้งพาลุย Channel นะคะ ที่ปรึกษาการขายสายรุ้งฟอร์ดนะคะ สาขาพระประแดงนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูในช่องได้รุ้งลงคลิปไว้ให้นะคะ หลากหลายรุ่นเลยนะคะ มีตั้งแต่ตัวตอนเดียวนะคะ ตอนครึ่งนะคะ เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ 4 ประตูแต่ละรุ่นนะคะ XLS Sport นะคะ Wildtrak Raptor หรือว่า Stormtrak ลงให้ครบนะคะ แม้แต่ 7 ที่นั่งด้วยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ วันนี้ลุงลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากตัว Ranger Sport Wildtrak คันนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ